วะาแดงนี oh oh ้ว oh oh, oh ่าแดงนี้เขาอยากได้ก่บนี้ใช่เหรอเย้เย้สอภาพสุพาพสุสุภาพพสุสภาพพสุสุพพุภยพสุภาพสุภาพสุภาพ